เคยเรียนหนังสือมาน้อง
ฉันเคยเรียนนะจะไม่ก่อนเอ้ย เรียนบัญชี
ว้าเรียนการบัญชี
การเรียนบัญชี พี่เรียนได้ค่ะ
พี่เด็กเกษตร
อ๋อ เกษตร
ครับ
ทำได้ครับพอจบแล้ว
อย่าว่ากวดมั่งจะเก็บเหล็ก
เกษตร
เลยเกษตรเหล็กกันนะ
อ๋อ จบเกษตรเหล็ก
ครับ โอ้ จบ
มาเศษเหล็กคณะเลย
คณะรัฐศาสตร์ ใช่ไม่จบได้ไม่ได้ เฮ้ย เพราะฉะนั้นหมายความว่า ผมรักน้องได้
ไม่ได้ค่ะ
อยู่ช่วยตอนนี้กว่าป้าก็ตั้งตีดึกๆ เลย
ไอ้เป็ดอยากออกไปแล้วก่อนไป แม่เอ้ยแม่เราเป็นอะไรตึน
แกไม่ตันในตีก็ตีจูบกูแล้ว เล่เราเป็นดอกไม้ริมทาง เล่กูเป็นดอกไม้ไม้ตั้ง คนก็มีพ่อมีแม่ คุณนึกว่ารุ่นนี้พ่อแม่ตายโหงหมดแล้วครับ ยังเลยนะ เฮ้ย
ชาติเปรต คนที่ได้ไม่เป็นสุภาพบุรุษ คนถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็ต้องไม่มือไว ก็ไม่ต้องทำแบบนี้ ชาติฉันเกลียด
ทำเพื่อแกบุยิ่งดา ฮะ ทำเพื่อแกบุยิ่งดา ข้ากวาดเราดี กวาด กวาด แต่มันให้นะ มันฟังให้หรอกกวาด อันเดียวได้ กูจะกูอยากเลยว่าป้า มึงเอาไม่เอากูอะ
กูไม่เอาแล้วกันเตะๆ แบบนี้
ไอ้มึง
กูไม่เอาสักนิด ปวดทีนี้รำคาญ
เรากูไม่เอาแล้ว แต่เตะๆ กูไม่เอา ไม่เอา กูปลูกปาล์ม ตรงนี้สวนยางสวนปาล์ม สวนปาล์มก็เลยหมด ของกูปีเดียวได้แทงลูกได้ปะนั้น
ปีเดียวแทงลูกได้หรือ
กู
มีหรือ
ไม่มี เพราะว่าคนลูกจะรำแกตายจริงแล้ว เฮ้ย พนันมันจริงแทงลูกได้ ลูกใคร ลูกกูนะ
นึกว่าแทงลูกปาล์ม อย่ามา
เตะกูไม่เอา ไม่เอา กูกวาด
กวาดดอกแร่แต่บาดหลวง
ครับ กูกวาดจริง
มึงมาอย่าเตะที่ต้องไอ้ไส เอ้ย จากบ้านต่อเปิด อย่าตามกูใจ
ช่วยกันนะครับ เรียนช่วยกัน ไอ้ต้องมึงกับกูยิงกัน ไป ไป มาต้องมากับปี มากับปี มากับปี ไอ้ยา นี่อยู่ในผวนแต่มันฉลาดพอดี แม่โยนั่นกูกวาดทีนี้ยิ่งโกรธทีนี้มันช่วย จัดให้กัน ไปต่อไปกูไม่จบ
คิด
กัน
ได้จดชื่อตัวเดียวป่าเด็กใหม่โต
มึงอยู่ไหน คนตายไหม
คนตาย
คนตายไม่รู้จักชื่อกูเป็นไปไม่ได้อะ กูชื่อมีราคา ชื่อมีคุณค่า ชื่อดังอะ ชื่อมีประโยชน์อะ ชื่อมีราคา ชื่อมีคุณค่า คำแรกขึ้นด้วยยอดอะ แต่ยอดนี่มันยอดเหลืองๆ อะ
ชื่อยอดขี้อะ
พ่อมึงชื่อยอดขี้ คือชื่อกูมันเป็นชื่อที่มีราคา
ชื่อหมากแห้ง
ไม่ใช่หมากแห้ง คือที่เขาแขวนคอ ที่เขาแขวนคอ ที่เขานิยมแขวนคอ ได้แขวนคอ
ประหารชีวิต
พ้นแล้วนั่น ใครมีชื่อนั้นชีวิตล่ะ คือชื่อกูนี่คือมีราคา เป็นมงคล ชื่อมีความหมายอะ ชื่อกูคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศล่ะ
กางเกงในอะ
ก็ <laughs> ชื่ออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกให้ดี ใช่ คือชื่อกูชื่อง่ายที่สุดนะน้องบ่าวนะ ปันนี้น้องบ่าว
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆ ไหม ขนมที่ไทยๆ อะ ชื่อกูมันมีขนมไทยๆ หนึ่งชนิด ที่ว่าลงท้ายด้วยยิบอะ ขึ้นด้วยชื่อกูแล้วลงด้วยยิบอะ หนมไรที่ยิบ หนมไรที่ยิบ
หนมจีน
หนมจีน <laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะ หนมจีนมายิบกินพรือ มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ